สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC คอฟุตบอลครับ ประจำหน้าคลิป YouTube นะครับทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราเจอกันครับกับโปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนวันอาทิตย์ 2 พฤศจิกายน 2568 จะเจอกับนัดแบบนี้ครับ วันนี้ 3 ทีมที่น่าเรียกเชียร์จาก 2 ลีกครับ เราลุยกันที่ลาลิก้าสเปนและพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เลยนะครับ ฟังคลิปนี้ไว้เป็นแนวทางรายการเอาเป็นว่า ถ้าใครฟังแล้วชื่นชอบเหมือนกันตามมาได้เลยครับ ส่วนเพิ่มเติมมากกว่านี้จะเจอกับนัดในชมรมทางเข้าชมรมทิ้งไว้ให้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะโอเคครับสำหรับเกมคู่แรกค่ำคืนวันนี้นะครับเราลุยกันที่ฟุตบอลลาลิก้าสเปนครับเป็นเจ้าถิ่นอย่างบาร์เซโลนาวันนี้เปิดบ้านต้อนรับผู้มาเยือนอย่างเอลเช่แน่นอนครับคู่นี้เนี่ยก่อนเกมเริ่มต้นขึ้นครับเขาหยิบยก และมองว่าเจ้าถิ่นอย่างบาร์เซโลนาครับเหนือกว่าชัดเจนอย่างน้อยครับถ้าอยากจะยิ้มนะครับต้องมี2เมล็ดนะครับที่ชนะห่างได้ถึงจะได้เฮเท่าที่นัดเจาะลึก ไปดูภาพรวมมาวันนี้นะครับนัดมองว่าจะเป็นโอกาสที่ดีของบาร์เซโลนามากกว่านะครับ แม้ผลงานโดยรวมของบาร์เซโลนาเองจะ drop ไปจากช่วง 5 เกมหลัง ชนะได้แค่ 2 เกม แล้วก็แพ้ไปถึง 3 เกม เกมล่าสุดมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นมากมายนะครับหลังจบเกมที่บุกไปพ่ายให้กับเรอัลมาดริด2-1 รามินยาเมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าถูกพูดถึงในแง่ไม่ดีเยอะพอสมควร แต่ว่ารายละเอียดในเกมเราไม่รู้อยู่แล้วนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่เอาเป็นว่าวันนี้นะครับยังคงเชื่อมั่น และก็เชื่อใจบาร์เซโลนามากกว่า เพราะว่าด้วยผลงานนะครับอาจจะไม่ดีแต่คุณภาพโดยรวมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแท็กติกมาตรฐานของทีม รวมไปถึงนะครับขุมกำลังเชิงลึกในตำแหน่งต่อตำแหน่งเนี่ยนะครับบาร์เซโลนายังดีกว่าวันนี้ น่าจะเปิดเกมครับเข้าทำเอลเช่นะครับสุดท้ายเอลเช่ผมดูแล้ว 90 นาทีต้านไม่ไหวแน่นอน วันนี้มั่นอกมั่นใจครับบาร์เซโลนาจะชนะขาดด้วยผลต่างประตู2เมล็ดได้อย่างแน่นอน มองเจ้าถิ่นครับอย่างบาร์เซโลนาได้เลยครับ คู่ที่ 2 ครับสำหรับหน้าคลิป YouTube วันนี้ครับเราลุยกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก่อนเกมเริ่มครับเขามองว่านิวคาสเซิลครับวันนี้แม้รับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนแต่ยังถูกมองว่าดีกว่ากับเงื่อนไขวันนี้ครับบังคับชนะเท่านั้น 1 ประตูเฮเล็กๆ 2 ประตูครับได้เห็นแบบเต็มๆจากภาพรวมครับวันนี้ยังเชื่อมั่นเชื่อใจครับไปที่ทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลมากกว่าเวสต์แฮมอยู่ในช่วงขาลงจริงครับความได้เปรียบเนี่ยอาจจะเป็นเกมในบ้านแต่แพ้ติดต่อกันมา 4 เกมติดครับในถิ่นของตัวเองและจากภาพรวม 5 เกมหลังสุดยังไม่ชนะใครเลย ดีที่สุดคือเสมอ 1 เกมและหลุดแพ้ไปถึง 4 เกมสวนทางกับนิวคาสเซิลที่รักษาผลงานและมาตรฐานได้ดีพอสมควรนะครับเก็บชัยชนะได้ถึง 4 เกมจาก 5 เกมหลังสุดมองดูแล้วครับด้วยมาตรฐานความมั่นอกมั่นใจนะตอนนี้บวกแนวต้านและกระแสที่เปิดมาเป็นอกเป็นใจครับให้กับทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลอยู่เยอะพอสมควรบุกมาวันนี้ครับเชื่อว่าอย่างน้อยพวกเขาชนะได้อย่างแน่นอนครับจะมากกว่า 1 ประตูหรือเปล่าไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งวันนี้ชอบไปที่ทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับ ปิดท้ายคู่ที่ 3 ครับสำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับประจำหน้าคลิป YouTube ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างบอร์นมัธ FC คู่นี้ผลงานดีด้วยกันทั้งคู่ครับซิตี้ชนะ 4 จาก 5 เกมหลังสุดส่วนบอร์นมัธเองก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ดีครับเป็นทีมที่เหนียวแน่นแพ้ค่อนข้างยากนะครับ5เกมหลังสุดของบอร์นมัธเองเนี่ยนะครับพวกเขาเสมอ 3 ชนะ 2 แต่วันนี้การที่บุกมาเจอกับซิตี้ก็ถือว่าเป็นงานที่หนักของบอร์นมัธพอสมควรซิตี้จุดเด่นนะครับในฤดูกาลนี้คือเกมในบ้านที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับเกมล่าสุดในลีกอาจจะสะดุดแพ้แอสตันวิลล่ามาก็จริงครับแต่เกมนี้มีโอกาสสูงที่พวกเขาจะเก็บ3คะแนนในถิ่นของตัวเองย้อนกลับไปนะครับจาก head to head ที่เคยเจอกันมาเชื่อไหมครับว่า10 ครั้งหลังสุดที่เจอกันซิตี้เอาชนะบอร์นมัธได้ทั้ง10 ครั้งด้วยแนวต้านด้วยกระแสวันนี้บ่งบอกว่าอย่างน้อยที่สุดครับเชื่อมั่นเชื่อใจว่าซิตี้ชนะได้จากแนวต้านที่เปิดมาไปลุ้นให้ขาดถึง2เมล็ดก็พอนะครับวันนี้ชอบเจ้าถิ่นอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ3ทีมประจำหน้าคลิปค่ำคืนวันนี้นะครับมองไปที่บาร์เซโลนานะครับนิวคาสเซิลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เลยส่วนเพิ่มเติมมากกว่านี้เจอกับนัดในชมรมครับทางเข้าชมรมทิ้งไว้ตรงนี้เรียบร้อยเชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขเชียร์ให้สนุกขอให้พี่ทุกท่านโชคดีครับ